วันนี้อยู่กับช่อง M&N WTV นะคะ ตอนนี้ก็ บนอี เอ้ย บราวนี่เขาไปวันซะแล้ว ไม่รู้เกิดจากสาเหตุอะไร เมื่อวานยังเดินเล่นร่าเริงแล้วก็กินอาหาร อาหารยังดีๆอยู่เลย พอตื่นเช้ามาจะให้อาหารก็ พบว่า เพราะว่าบราวนี่เขา ไปแล้ว เขาไปแล้ว
ไปไหนก็ไม่รู้แหละ
ใช่ไม่รู้เกิดจากสาเหตุอะไร อยู่ๆก็ ตายเลย
เดสมอเล่เลย
ใช่มีมดขึ้นด้วย
ไม่รู้เกิดจากสาเหตุอะไร ไม่น่าจะเป็นสาเหตุคิดถึงตาย เพราะมดขึ้นไม่เป็นอย่างนั้นหรอก
มันก็เจ็บนะการกัดมดขึ้นอ่ะ ส่วนเวลาให้อาหารก็น้ำก็เยอะอยู่นะ ไม่น่าจะติดคอตาย
แต่ว่าก็กินน้ำเพียวๆก็ไม่ได้อยู่ดี
ใช่ เมื่อวานยังเดินเล่นแบบทั่วอยู่เลย ตอนนี้ ซีแง่แก่ไปแล้วอะ บราวนี่ไม่นะ
เรานี่ซีไงแก่ไปแล้ว
ใช่ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาลงอีกตอนที่ฝังนะคะ
แสดงความเสียใจด้วย
บ๊ายบาย